พี่น้องสวัสดี FC ครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน <laughs> มาปนนก ให้บ่ให้ก็ต้องเอาแล้วครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องมาตรงเทียบแลนมานี่เลยครับ มาปนกลางคืนนะครับผม บางยังบ่ครับซื้อมัน
มันยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยมันยัง
มาทันไปซื้อเจ้าของเพิ่นหัวแต่ตื่นครับปนเอาเลยครับ รถก็บ่ดับเคียงนี่พี่น้องมาฮอดนี่ เพิ่นเอากรงมาใส่เอาเลยครับบ่ให้ตั้งหลักนะครับ
เอาแต่เสียบกันมันเนาะ
แม่นเอาแต่เสียครับเอาแต่เสียมา
เราจะมัดขามันไป
เอาอวยพรนะครับเจ้าของนก เที่ยงคืนพอดีพี่น้องตีหนึ่งครับสิเข้าตีหนึ่ง
อยู่ทำงานมานี่ตีหนึ่งสองเปิดไฟไปเลยต้องปิดไฟเลยมันบ่เข้าขัน
ธรรมดาก็ กินก๋วยเตี๋ยวกับเวลานี้
มันท่าบูขัน หน้าบ้านรถแดงขันเสย
อันนี้น้องบัวอันนี้ว่าเห็น มะขามแก่นมาเลยมะขามแก่นนะครับ
มันนกต้องมีขัน
ขามแก่นขามแก่น อยู่น้ำไม่ตีกำลังขึ้น
ใช่ไหมเนี่ยมันก็บ่ดีเลยแปลกเลยนกบ่เคยเข้ามันเลยก็ได้
แต่ว่า ผมจะไปใส่ซ่านนี่ผมมาใส่กรงนี้เลยนี่
ใช่ก็ได้ไป มันนกว่าแฉะ
ไปบังคับไปครับ
นกปากไฟตั้งหาก
บังคับไปคำไปคุ้นนะบังลาเด้อมีน้ำพอนะลูก
ไปไปพูดด้วยคนไป สร้างชื่อเสียงเรื่องเรื่องมันจะเห็นไทยหนาเด้อ
บังน้องบัวเฮ็ดไปดีกันน้องบัว
น้องบัวก็เป็นนกไม้นกบ่เคยลอยแท้อันนี้เป็นนกต้อได้นี่มันนกฝึกได้เป็นนกต้อได้ดินก็ได้เลย
น้องบัวนี่เอาไป ได้21แต้มแล้ว
ได้ทั้งดินได้ทั้ง สาบเอาร่องมันขันดี
ห่างกันเดือนเดียวเหรอวันที่หาผมเดินทางกลับอีกกลับไปพุ่นกันสิไปใส่ร่องเมืองกันเดือนหนึ่งพอดีกับน้องบัวน้องบัวก็มาวันที่หาไปพุ่นวันที่หา เอาประมาณนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้จะไปล่องเมืองครับ ครับพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางออกจากสารคามนะครับสีเมื่อบ้าน พอดีมาแวะ ทำธุระอยู่สารคามอยู่พี่น้องนะครับ นี่แหละเจ้า บ่ท่านมีซื้อครับนี่ <laughs> หลับโตมากเมื่อคืนนี่ครับปนกลางดึกครับผม จากค่ายดอนบมนะครับ สายดินนะครับมีเฉลย4ตัวนะครับ จากไอเต้ค่ายดอนบมครับเจิมกรงไม้พร้อมที่พี่น้องนี่นะครับ กรงไม้เลยถาดร่องเลยสั่งจากนะครับ อาจารย์ตระกูลเฮงครับ เขาพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับชายแดนเขมร ก็โอเคพี่น้องงามดีนะครับ ตัวตนกระไดบ่แขะพี่น้องบ่แขะ เอาจะได้เดินทางกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับ มาในกันยินเสียงเหียกเสียงคู่ให้ได้ยินแล้วพี่น้อง สำหรับ นกสายดินนะครับ ค่าตัว7 เท่าพี่น้องนี่ นะครับแบ่งมา7 เท่าแล้วครับนี่ เดี๋ยวกำลังขึ้นเสือครับกำลังขึ้นเสือ ผ้าเบิงนกช่ำครับพี่น้อง อันนี้เฉลยเจ้าเพชรสกลนะครับนี่ที่แบ่งมาจากพญเกียรตินะครับจากอำเภอพ้นขอนแก่น นกปุ่มๆพี่น้องนี่ มีเสียนสอน้ำครับ บ่ได้แบ่งหรอกครับบูซ่าเพิ่นนะมา เพชรสกลกับแบ่งไปแล้วนะครับเหลือแต่เฉลยไป เสียนสอลายที่พี่น้องตัวนี้นกจากต้อได้จาก หน้าผู้สาวผมเลยครับนี่จุดต้นขามนะครับเป็นต่อได้ช่วงเกี่ยวเขา เฉลยเจ้าเพชรสกลครับพี่น้องบ่แขะปานใดดอก เป็นนกสองกู้หอยนะครับ เสียงหน่อยนะครับเสียงหน่อย ทายคนแล้วงามอยู่ครับพี่น้อง สนับปีกหนาดีนะครับ ทรงผมสิแล้วครับคิดว่า เป็นนกบ่อเดียวกันกับเจ้าเสาหานะครับเสาหาฝึกมันนั่นกับขันแล้วขันให้ยินนี่แล้วนะครับ เสาหากับอายุกงปี3 เดือนนะครับผม เอาขึ้นใส่พเนียดเทียที่3นะครับ ขันโยนแล้วก็ มีเหียกน้ำก็โอเคแล้วพี่น้องนะครับค่อยๆฝึกไป ครับอันนี้มาเฉลยมาจากกรุงเทพแล้วครับนี่ ให้พ่อใหญ่แต่ตะปูสิงเป็นเลี้ยงอยู่บ้านน้องเมฆคนมามัน จะคันบ่คันมาสั่นก็เลย มันนี่มือผมเสียว เอามาร่วมกันไว้แล้วนะพี่น้องก้อนเสียวกลับไปกรุงเทพนั่นแหละ มันคู่นะครับมันคู่มันตีมูนะครับ ทั้งคู่ทั้งเหียกทั้งหยังก็เลยว่าโอ้สิบ่เคยว่าเพิ่นนี่นะครับก็เลยเอามาซ้ำไว้ เป็นตัวเดียวนะครับที่ บ่ได้เอากลับไปรอบบ่หันนะครับในบรรดา6-7 ตัว ก็เรารอฟังเสียงนะครับนี่แต่ว่าได้ยินเสียงแล้วล่ะเป็นนกเสียงกลางๆนะครับ กลางหน่อย เบิ่งไล่ปีกพี่น้องงามดีนะครับนกกรุงเทพนี่ สิต่อได้แถวโรงเรียนนี่แหละครับจำบ่ผิดนะ มันต่อได้หลายหม่องโพดมันจำบ่ได้ครับมาหลาย ครับ ไอ้นกอันนี้นกจากกรุงเทพแท้ครับนี่จากสมุทรปราการว่ากรุงเทพขอโทษครับขออภัย จากสมุทรปราการนะครับต่อได้แถวโรงเรียนนี่แหละจำบ่ผิดนะครับ เขาเอิ้นนกกรุงเทพนั่นแหละครับนกเมืองไทย <laughs> นกทางไทยนะครับ วันนี้ เจ้าอุดมเดชนะครับนี่นกเฉลยจากอุดมเดชเฉลยเจ้าล่อครับ เฮ้ยเฉลยจะมีตาภาพนะครับขอโทษ เฉลยจะมีตาภาพ แต่ว่าผมว่ามันด่างนั่นแหละครับ ผู้ถอว่าดินครับว่าสันแจ็คมันหยังมันเลยสิลองเบิ่งว่าผมมาอยู่บ้าน3 มื้อนี่ครับ มันสิ ดินบ่คันดินก็สิ พิจารณาครับปล่อยครับผม ก็เลี้ยงบ่ได้ก็ปล่อยดีครับ โอ้ขี่มันอยากมุนไหมครับ แล้วก็นกขายาวนะถึงสนับปีกที่กระยานะครับพี่น้องว่าถ้า ดินนี่ผมบ่เลี้ยงนะครับ เจ้าลองค่ำนะครับทายขนเต็มแล้วพี่น้อง มื้ออื่นนี่ว่าสิใส่พะเนียด พอดีไปหน้านะครับไปบ้านเขา ว่าสิใส่พะเนียดรอบมึงอยู่พี่น้องนะครับให้ไปขยายปอดจักหน้อยหนึ่งบ่ได้ออกทงจักเทีย นะครับสำหรับเจ้าลองคำนะครับโอ้ใส่เอียดไว้ก่อนไป วันที่หาพี่น้องมุกามาเนี่ยครับ พ่อเดือนนี่ กินเอียด นี่ครับนี่รีวิวให้เบิ้งเลยครับนงเจ้าของกินเองครับดินเอียด บกแล้วข้าวเดียวนะครับ มันกินดีลีดีพี่น้องนี่ว่ามันว่าใส่ไปกินเพื่อหยังครับมันเป็นแคลเซียมนะครับมีความเข้มในโตนะครับดินเอียด มันเข้มอยู่แล้วนะครับนี่ผมใส่ไว้ก่อนผมจะไปนี่ครับก่อนผมจะไปกรุงเทพนี่กลับมาเนี่ยครับยังสำนีแล้วพี่น้องใส่เต็มเลยครับ ใส่เต็มเลยนะ ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ไปสิพาไปยามอาจารย์สวรรค์กงสวยนะครับไปรับชาตินะพี่น้อง สิมาใส่เจ้า น้องบัวคือตัวใดนี่นะครับมีนกลูกผสมอยู่3ตัวตอนนี้นะครับซอยสายดิน ไปใส่ชาติจากตัวหนึ่งนะครับมันจัง ลองเมืองว่าหาเทียย่ามมาบ้านพ่อจะมาฝึกดินนะครับคันบ่ได้ใส่ซ่านไว้มันสิฝึกยากกว่ากันเขาเจ้าว่า ก็เลยสิใส่ซ่านไว้จากตัวหนึ่งนะครับ2ตัวก็ใส่กรง ครับมันวิสาขะตัดสินใจปล่อยแล้วครับเจ้าดัง <laughs> มันดิ้น แม่ว่ามันดิ้นครับ เอาไปไหม
ไปเลยไปเลยไปออกไปไป
ไปแล้วครับพี่น้อง ปล่อยแล้วครับ นกจากสมุทรปราการนะครับมันดิ้นพี่น้องมันดิ้น ดิ้นสุมือสุมือนะครับนี่ ไม่รู้ว่าสิหากินเป็นบ่นะครับให้มันอยู่นี่ไปก่อนละ ครับปล่อยแล้วพี่น้องนะครับบ่เลี้ยงบ่ได้ก็ปล่อยครับผม ต่อเชิงอนุรักษ์นะครับ ให้แม่ปล่อยพอดีมื้อนี้วันพระพอดีครับวันวิสาขะวันพระใหญ่พอดีปล่อยอาบุญครับพี่น้อง สำหรับเฉลย ตัวเลี้ยงบ่ได้ครับ บ่เลี้ยงให้เปียงหัวอาหารนี่พี่น้องมันโลละ40 บาทมันเลยครับหัวอาหาร <laughs> เอาประมาณนี้แหละครับผม ครับบรรยากาศยามแลงเสียงเจ้า ลองคำครับ ตั้งชื่อว่า เจ้าบันดอนก็แล้วกันครับเจ้าบันดอน เพราะมันจะบันดอนบ่มนะครับกำลัง เหียกใส่กัน เจ้าบันดอนนะครับถ่ายคลิปพี่น้องสิได้ฟังเสียงคู่เสียงเหียกนะครับจากเจ้าบันดอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องไว้ที่เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ